เรากับเขายังมีโชคชะตาหรือว่าบุญกรรมสัมพันธ์กันหรือไม่ ลองมาเช็คกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชคชะตาในการวนเวียนกลับมาเป็นเพื่อน เป็นคนคุย เป็นแฟน หรือใดๆก็แล้วแต่ ค่ะ ทีนี้ ลองมาฟังไปพร้อมกันเลยนะ ก่อนอื่นหมอขอเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เขาอะรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่เกิดขึ้นนะคะ หมอว่าในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย รักๆเลิกๆไปๆกลับๆกันมาหลายครั้งนะคะ เหนื่อยกันมาเยอะ เจ็บกันมาเยอะ แต่มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนะ เป็นเรื่องเดิมๆที่ไม่เคยถูกแก้ไข นะคะ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าหลังจากที่เลิกกันไปเนี่ย ก็น่าจะมีการบล็อกกัน ถ้าไม่ได้มีการบล็อกอ่ะ ก็อยู่ในโหมดของสภาวะนิ่งเงียบ โลกส่วนตัวสูงก็คือเข้าพื้นที่ของ safe zone ของตัวเองกันไปเลยนะคะ โดยเฉพาะเขาตอนนี้หมอว่าเขาอยู่แบบนิ่งเงียบมาก เงียบจนบางครั้งคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ นะ ถามว่าเขายังคิดถึงคุณไหม เขาก็ยังมีความคิดถึง นะ ความรู้สึกดี ความรักยังมีอยู่ นะคะ ไพ่ใบนี้นะ ความรักยังมีอยู่ ความคิดถึงก็ยังมีอยู่นะคะ เนี่ย energy ของเขาเนี่ย พอไพ่ใบนี้มันจะมีความอ่อนไหว ความแปรปรวน ความสับสนนะคะ แล้วก็ใบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่นิ่งๆ แต่สมองเขาก็ยังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นเขายังคิดถึง เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้โหย ไม่ได้โหยหา ไม่ได้รู้สึกทรมานกับ กับการที่ต้องเลิกลากับคุณ มันเป็นการจบ มันเป็นการห่างที่เขารู้สึกเขาโอเคนะ เพราะก่อนหน้านั้นก็อย่างที่บอกแหละ เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยอะ ไปต่อไม่ไหวละ แล้วมันก็วนกลับมาหากันไม่รู้กี่ครั้งละ รักเลิก รักเลิก แต่เป็นเรื่องเดิมที่ไม่เคยถูกแก้ไข ถ้าถามว่าเขา รู้สึกว่าอยาก อยากตัดขาดกับคุณไหม เขาก็พยายามจะตัดนะ คิดอยู่ แต่ทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ย ไพ่ใบปิดจบเนี่ย เป็นไพ่ที่บอกว่า เออ ก็ยังเป็นอาการแบบไบโพล่า เหมือนจะไป แต่ก็แบบเป็นลักษณะว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีอะนะคะ สับสน สับสนกับตัวเองอยู่ แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าความรู้สึกดี รู้สึกรักมันก็ยังมีนะคะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้เขาเหนื่อยอะ เหนื่อยที่จะไปต่อ แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่ไม่เคยถูกแก้ไข ทีนี้ถ้าคุณอยากจะรู้ว่ามัน มันจะหมดวาสนากันหรือยัง คือในฝั่งของเขาหมอว่าเขาก็ยังเหลือ passion สุดท้าย เห็นไหมคะ ไม้สุดท้ายแล้วอะที่ยังเป็นไฟลุกโชติช่วงอยู่ ถ้าไม้นี้ดับนี่ก็คือ ก็คือหมดแน่ๆ เพราะฉะนั้นหมอว่าคุณกับเขาอะน่าจะมีโอกาส อีกหนึ่งครั้ง นะคะ แล้ว ในดวงชะตาเรากับเขาอะยังมีวาสนาโชคชะตาหรือบุญกรรมที่สัมพันธ์กันอยู่ไหม นะคะ ลองมาดูซิ ถ้าถามว่ายังมีโอกาสที่จะได้วนเวียนกลับมาไหม ยังมีโอกาส เพราะตอนนี้ฝั่งของเขาอ่ะ จริงๆเขามีการเข้ามาสอดส่อง เข้ามาติดตามดูชีวิตของคุณอยู่นะ หาจังหวะหาโอกาสที่เขาจะ take action ไม้เนี้ยแหละที่ก่อนหน้านั้นบอกว่าไม้สุดท้ายที่ติดไฟอ่ะ อืม แล้วเนี่ยคือคิดอยู่ตัดสินใจอยู่นะคะ เพราะจริงๆคุณกับเขาก็อาจจะห่างกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะการที่เขาจะเข้ามาคนคนนี้เขาเป็นคนอีโก้นะ เข้ามาทั้งทีมันต้องดูดีอ่ะ ไม่ต้อง คือต้องสำเร็จเท่านั้นอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณปฏิเสธและเสียหน้าเสียฟอร์มอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าเออมันเขาก็รับไม่ได้นะคะ แต่คนคนนี้เขามั่นใจในตัวเอง เขามั่นใจว่าเขาจะเข้ามาและเจรจาพูดคุยกับคุณได้สำเร็จ ตอนนี้เขาก็แอบติดตามอยู่ แอบมอง แอบส่อง ส่องเป็นกิจวัตรประจำวัน ส่องเพื่อวางแผน วางแผนที่จะเข้าหา เพราะเห็นไหมคะว่าเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังกลับเข้ามาในชีวิตของกันได้ คุณกับเขาก็ยังมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่ นะคะ เพียงแต่สิ่งที่หมอจะบอกก่อนนะ ว่าทั้งคุณและเขาอ่ะ ก็ยังมีบุญบุญกรรมสัมพันธ์กันอยู่ แต่อย่าลืมนะคะว่าไพ่เจ็ดถ้วย ไพ่สามไม้ แล้วก็ไพ่ชาริออตเนี่ย คุณกับเขาบางที คือคุณก็ไม่ใช่คู่คนเดียวของเขา และเขาก็ไม่ใช่คู่คนเดียวของคุณ มันยังมีเหตุที่แบบว่าคุณกับเขาได้กลับมา แล้วถ้าความสัมพันธ์มันไม่ดี มันก็มีเหตุที่จะให้แยกย้ายกัน เพราะต่างคนก็ต่างต้อง เอ่อ โคจรกันไปตามวาระบุญกรรมที่ทำร่วมกันมานะคะ และเขาก็ยังมีวาระที่จะต้องโคจรไปเจอคู่คนอื่นๆของเขาอยู่ นะคะ แล้วถ้าได้กลับมาคุยกันอะ แล้วอยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้อะ ไม่อยากให้เขาโคจรไปเจอคู่อื่นๆของเขาอะ เราต้องทำอย่างไรนะ ตั้งใจ จะบล็อกให้เขาอยู่ที่เราเลยซะงั้นนะคะ ดูซิ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ถ้าอยากให้การกลับมาครั้งนี้แล้วเขาหยุดอยู่ที่เรา ไม่วนเวียนไปหาคนอื่นๆนะคะ คุณต้องทำตัวใหม่ เห็นไหมคะ ไพ่เดอะซัน การเริ่มต้นใหม่ อะไรใหม่ๆนะคะ เนี่ย คือคุณต้อง สลัดความคิดหรือความเป็นคุณแบบเดิมๆออกไปให้หมด อย่างเช่น ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ชอบไปควบคุมเขานะ ทำให้เขารู้สึกอึดอัด คุณต้อง ต้องหยุดทำสิ่งนั้นเลยนะคะ เพราะไพ่ The Sun เห็นไหม กับไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย สองไพ่พลังงานจะคล้ายๆกัน คือเขาอะต้องการอิสระนะคะ เขาต้องการความเป็นตัวเอง ถ้าได้กลับมาคุยกันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ยังมีด้ายแดงโยงกันอยู่เนี่ยเห็นไหม ด้ายแดง มันก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน กลับมาถักทอสายใยกันใหม่ มาสานต่อความสัมพันธ์ นะคะ แต่เพียงแต่ว่าถ้ากลับมาแล้วอ่ะคุณต้องพยายามเรียนรู้เพราะไพ่ใบนี้ The Magician อ่ะบางทีอันนี้หมอพูดขำๆนะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาเพราะอันนี้มันจะเกี่ยวกับเมจิกเวทมนต์แต่จริงๆในในสถานการณ์นี้คงไม่ได้บอกให้คุณไปทำในเรื่องเมจิกเวทมนต์หรอกหมอแค่จะบอกว่าคุณต้องศึกษาเรียนรู้นะคะแก้ไขปัญหาเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะคะแล้วก็พยายามเรียนรู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนที่รักอิสระนะคะเนี่ยเห็นไหมชอบออกไปข้างนอกไปท่องเที่ยวชอบรักอิสระไม่ชอบให้ใครบังคับไม่ชอบให้ใครควบคุมไม่ชอบให้ใครทำให้เขารู้สึกอึดอัด และเขาเป็นคนที่ชอบการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตนะคะช่วงนี้อาจจะต้องไปขยันเรียนถ้าเป็นวัยเรียนก็คือตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นแต่ถ้าเป็นวัยทำงานก็คืออาจจะต้องไปพัฒนาทักษะอะไรตัวเองเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองเพราะไพ่ใบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอันนี้จะเกี่ยวกับการเรียนรู้ศึกษาหลายศาสตร์นะเก่งรอบด้านอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็ อันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วเนาะหมอพูดไปแล้วล่ะว่าเป็นคนใหม่ทีนี้มันจะมีไพ่ใบนี้ที่ยังไม่ได้พูดถึงไพ่ใบนี้คือความเก่งความฉลาดความอีโก้ ความแต่งตัวดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะบางคนก็คือหน้าตาดีนั่นแหละแต่บางคนก็อาจจะหน้าตาธรรมดาแต่รู้จักแต่งตัว แต่งตัวให้ให้มองมาแล้วอ่ะคนคนนี้ ดูดีจังเลยนะคะเป็นลักษณะแบบดูเก่งดูฉลาดดูเท่ดูหรูดูแพง มีความมั่นใจในตัวเองนะคะคือเขาชอบคนที่ดูเก่งดูฉลาดดูมั่นใจในตัวเอง โอเคไอ้เรื่องเก่งฉลาดเอาไปใช้ในเรื่องการพัฒนาตัวเองการไปทำให้ชีวิตของตัวเองขับเคลื่อนไปแต่เวลาอยู่กับเขาก็ต้องเป็นหนุ่มน้อยหรือสาวน้อยที่อบอุ่นเห็นไหมคะพระอาทิตย์อบอุ่นแล้วก็ร่าเริงแล้วก็น่ารักความเก่งเอาไปใช้เรื่องงานนะคะส่วนความร่าเริงความสดใสความน่ารักความเป็นคนเอ่อเหมือนไม่ควบคุมเขาอ่ะก็เอาไปใช้กับเขาเห็นไหมร่าเริงอิสระถ้าคุณทำได้แบบนี้มันยังมีโอกาสที่คุณและเขาอ่ะ จะได้ไปต่อกันยาวๆแต่ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงยังเป็นแบบเดิมบอกแล้วว่าเขาเหนื่อยกับปัญหาเดิมๆอ่ะมันก็มีโอกาสที่เขาจะจบไม้สุดท้ายที่เป็น passion สุดท้ายตรงนี้แล้วก็ขับเคลื่อนไปเจอคู่คนอื่นๆของเขานะคะใครที่ชอบเอ่อการทำนายของช่อง Natcha Magic Channel อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะกดไลค์กดแชร์กดหัวใจแล้วก็ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ที่ ไลน์นะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ